สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่ชุมาชวนปลูกดอกไม้นะคะ แม่ชุก็ได้สมาชิกใหม่มาสองต้นนะคะ Azalea ค่ะ Azalea อยากได้สีนี้มานานแล้วนะคะ ขนาดต้นก็กระถาง กระถางสามลิตรครึ่งนะคะ กระถางสามลิตรครึ่ง สวยงามมากๆเลยค่ะ เรายังไม่มีสีนี้นะคะ ดอกสวยมากๆเลยนี่กำลังออกดอกเลย สวยค่ะ ก็แอบแพงนิดๆ แต่ว่าเราอยากได้สีนี้เราก็ซื้อมาค่ะ วันนี้พาขมเหมาไปเดินเสร็จแล้วก็แวะเดินเดินดูต้นไม้นะคะ ก็อยากได้มานานแล้วสีนี้นะคะ Azalea สวยงามสวยงามสีชมพูนะคะ อันนี้หนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะมาปลูกด้วยกันนะคะ เปลี่ยนกระถาง ต้นที่สองเลยค่ะ ต้นที่สอง ว้าว ดูสีสันนะคะ อันนี้จะเป็นดอกแบบเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆ แต่ว่าเป็นสีที่เราชอบนะคะ สีอย่างนี้ สีอย่างนี้นะคะ สีที่ถูกใจมากๆเลยค่ะ สีม่วง ดอกเล็กๆ จิ๋วๆ กระทัดรัดสวยงาม กระถางก็เท่ากับต้นเมื่อกี้นะคะ เท่ากับเอ่อเท่ากับกระถางเมื่อกี้ เท่ากับต้นสีชมพูเมื่อกี้ แต่ว่าต้นนี้อ่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะ ต้นนี้สามสิบ ต้นนี้สามสิบปอนด์ค่ะ ต้นเมื่อกี้สิบห้าปอนด์นะคะ แพงก็ซื้อเพราะว่าชอบ อยากได้สีนี้มานานแล้วค่ะ Azalea นะคะ Azalea พูดถูกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวจะติดแปะชื่อภาษาอังกฤษที่ที่สะกดออกมาให้ดูนะคะ แต่เราพูดจะถูกหรือผิดไม่แน่ใจแต่ว่าก็พูดไปตามนี้เห็นคนขายก็ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะ สวยค่ะเพื่อนๆ ดูซิถูกใจมากๆเลย แม่ชูจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางดอกตุ้มๆก็มีเยอะนะคะ ดอกตุ้มๆก็มีเยอะ ดอกบานๆแล้วก็มี ก็มาลองเลี้ยงดูนะคะ วันนี้เราจะใช้ดินใช้ดินชนิดนี้นะคะ Ericaceous soil compost Ericaceous Ericaceous compost พูดลิ้นพันกันเลย เพราะว่าต้นไม้ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ จะชอบอดินดินปลูก แบบนี้นะคะ จะชอบดินปลูกแบบนี้ เราก็เลยมีดินอยู่แล้วถุงหนึ่ง แล้วก็ไปเจอต้นไม้ที่ถูกใจก็เลยจัดเลยค่ะ เอามาเลยมาปลูก เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ แม่ชุจะมาผสมดินก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้ดินตัวนี้ แล้วก็ผสมกับผสมกับกับกริดนะหยิบให้ดูนะ ผสมกับตัวนี้แม่แม่ชุได้ไปตักมาแล้ว กรวดนะคะ ผสมกับกรวด เพื่อจะปลูกนะคะ เขาบอกว่าให้ผสมกับกรวดแล้วมันจะเป็นการว่าระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็มาทำกันดูค่ะว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่า เราใช้กรวดสัก เขาบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะ เราก็จะใส่แค่นี้พอนะคะ แค่นี้พอ มาดูกันค่ะทำไปด้วยกันนะคะประมาณอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาดินนี้มาใส่ เดี๋ยวเราจะคนผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันเลย เพื่อน่าจะเขาบอกที่ให้ผสมอย่างนี้น่าจะเป็นการแบบระบายน้ำได้ดีไหมคะ คิดว่าเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้น เขาถึงได้บอกมาแบบนี้ให้ใส่กรวดลงไปด้วย คนขายเขาก็เป็นขายพืชขายต้นไม้ชนิดนี้อย่างเดียวค่ะ เขาก็ชำนาญมากๆ เพราะในสวนเขาดูมีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วอดไม่ได้ที่จะซื้อ จริงๆเลยไปทีไรนะ อดไม่ค่อยได้เลยที่จะซื้อต้นไม้เขา ไปพยายามจะไปไม่บ่อย <laughs> ถ้าไปแล้วก็อยากซื้อแล้วก็เสียเงิน แต่ว่านานๆทีก็โอเค เพราะว่าต้นอย่างนี้ก็ที่ไหนก็แพงนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ tropical plant ไหม ไปที่ร้านไหนก็แพงหมดเลย ร้านขายต้นไม้จะมีไม้ดอกไม้ชนิดนี้ วันนี้เราหมดไปสองต้นนี้หมดไปสี่สิบบาท สี่สิบปอนด์เรามีของเราต้นเก่านะ ก็มีมาแล้วมีคุณสาซื้อให้ก็มีอยู่สองต้น แต่ว่ามันเป็นสีแดง เรายังไม่มีสีนี้ ก็เลยอยากจะได้สีนี้ ใส่อีกหน่อยเนาะ เหมือนมันกะกะเอา กะปริมาณเอาค่ะ เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าใส่มากใส่น้อย เขาบอกต้องใส่เพื่อเป็นการระบายน้ำ เขาก็ทำให้ดินมันร่วนดีด้วยละมั้งเนาะ เดี๋ยว เราต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการ ป้องกัน ใส่ไม่เยอะเอาใส่นิดเดียวพอ ใส่แค่นี้เอา เป็นการป้องกันศัตรูนะคะศัตรูที่ชอบว่าศัตรูพืชชนิดนี้ที่มันจะมาชอบกิน มันจะมากินรากนะคะ มันมีศัตรูพืชชนิดนี้มันจะมาชอบกินรากของของ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะก็เลยต้องใส่กันไว้นิดนึง เป็น เป็นการป้องกันนะคะ มันจะมีชอบมีตัวหนอนอ่อนๆ แล้วมาเกาะกินมาเจาะกินรากของเรานะคะเอาต้นนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้โหสีสวยงามถูกใจกันจริงๆเลย ถูกใจมากๆเลยแหละ ขอเอาลองไปนิดนึงก่อน แล้วก็ผสมอีกรอบนึงเนาะคิดว่ารอบเดียวไม่น่าจะพอเนาะ นี่ จัดเลย ในกระถางนี้มีสองต้นนะเนี่ย โอ้ อืม ดูแข็งแรง ดูดีไหมเพื่อนๆดูดีเนาะ ดูแข็งแรงดีเนาะ มันลึกไป ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่ ได้ไหม อีกนิดเนาะ นี่ สวยยัง แล้ว โอ้ถูกใจมากๆเลย ถูกใจที่สุดเลย เราจะไม่เอาป้ายออกเพราะว่ามันเป็นชื่อเนาะ เอาเก็บไว้ก่อนป้าย ไว้ดูชื่อยังจำชื่อมันไม่ได้ นี่ ถูกใจถูกใจมากมาย นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหนึ่งต้น ได้แล้วหนึ่งต้นค่ะ เดี๋ยวทำกันอีกนะคะ ทำอีกต้นหนึ่งให้เสร็จเนาะ กระถางที่สองกันเลย ต่อกันเลยค่ะ ดีนะมีมีดินอยู่แล้วเนาะ ดีนะที่มีดินอยู่แล้วเนี่ย ร่วนสวยมากๆเลย ใส่นี้ไปเลยเนาะ นี่ จับไปเลย วางข้างนอก น่าจะไม่พอ ไปหามาเพิ่ม <laughs> เอามาเพิ่มอีก ไม่พอ มาคน การคนให้เข้ากัน มาแล้ว นี่ค่ะ ถอดออกเนาะ อย่างนี้ คว่ำเลย ดูแข็งแรง ดูดีนะคะ ดูดี สวย จะเป็น พืชที่ ดอกไม้ที่โตช้านะคะ ใช้เวลานานจะเป็นพันธุ์แคระนะคะ พันธุ์แคระเนาะ จะต้นไม่สูง เหมาะแก่การปลูกในกระถางนะคะ ไว้ชื่นชม ปลูกในกระถางเรา เราจะเอาปลูกในกระถาง แล้วก็คอยดูแลง่ายๆด้วยนะคะ ในกระถางก็จะง่ายต่อการดูแลด้วยเนาะ เยอะไป นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยหรือเปล่า โอ้ยชอบมากๆเลยนี่ แล้วเขาก็บอก สวยงาม สวยงามสุดๆ โรยอันนี้ไป กลบไปเลย กลบไปเลยอย่างนี้ นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมคะ สวยหรือเปล่า ถูกใจมากๆเลยค่ะ สวยสุดๆเลย จะเป็นต้นพันธุ์แคระนะคะ ต้นจะไม่สูง ถ้าโตเต็มที่ก็จะใช้เวลาหลายปีกว่าจะโตเต็มที่ก็เต็มที่ของเขาก็หนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตรเองค่ะ จะเป็นแคระสวยงามมากๆ จะเป็นต้นไม้ที่ว่าอายุยืนค่ะ อายุยืนแล้วก็ ให้สีสันที่แบบ สดชื่น สดชื่นมากๆ วางไว้ก่อน นี่ มาดูกัน เสร็จแล้ว หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาดูนะคะ กลับกล้อง โอ้โห นี่ สีม่วง สีม่วงสดใส สีชมพูสดชื่น ดู โอ้โห ถูกใจที่สุดเลย นี่ เพื่อนเพื่อน แม่ชุพาทำเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ